สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเนื้อหากันหน่อยนะครับ จากคลิปถามตอบธรรมะของธีร พระไร้นาม เป็นบทสนทนาที่ผมว่าน่าสนใจมากเกี่ยวกับธรรมชาติของจิต การพ้นทุกข์ แล้วก็มุมมองที่อาจจะแบบว่าท้าทายความเข้าใจเดิมๆเราพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ เราจะลองมาสกัดแก่นสำคัญกันดูนะคะ เพื่อให้เข้าใจมุมมองเรื่องความจริงที่นำเสนอในคลิปนี้ให้ชัดขึ้น โดยเฉพาะความต่างระหว่างสิ่งที่เรียกว่าจิตบริสุทธิ์นะคะ กับพวกรูปนามหรือความคิดปรุงแต่งที่เราคุ้นเคยกันดี
ครับ เปิดประเด็นมาก็น่าสนใจเลย เรื่องที่ว่าธรรมชาติแท้ๆของเราคือธาตุบริสุทธิ์ หรือจิตที่มันว่างๆใสๆไม่เกิดไม่ดับเลย อันนี้มันเป็นยังไงหรอครับ คือมันต่างจากที่เรารู้สึก หรือที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ยังไงบ้างครับ
คือตามเนื้อหาในคลิปนะคะ เขาอธิบายว่าจิตบริสุทธิ์ดั้งเดิมเนี่ยเหมือนเป็นต้นกำเนิดเลย ที่ได้สร้างเครื่องมือขึ้นมาชุดหนึ่ง เพื่อจะเรียนรู้ตัวเอง เครื่องมือที่ว่านี้ก็คือนามธาตุอย่างอาการรู้ ความคิด อารมณ์ ความจำแล้วก็รูปธาตุหรือร่างกายเรานี่แหละค่ะ ทั้งหมดนี้รวมเรียกว่ารูปกับนาม
อ๋อ ครับครับรูปกับนาม
แต่ปัญหาคือเราดันลืมธรรมชาติเดิมแท้ของเราไปนะสิคะ แล้วก็ไปสำคัญมั่นหมายว่าไอ้เจ้าเครื่องมือหรือรูปนามเนี่ยคือตัวเรา ซึ่งตรงนี้เองที่เขาเรียกว่าอวิชชา คือความไม่รู้
ความไม่รู้
ใช่ค่ะ แล้วการไปยึดถือเพราะความไม่รู้นี่แหละ คือตัวทุกข์หรือทุกขสัจโดยตรงเลย
โอ้โห ประเด็นที่ว่าแม้แต่อารมณ์ดีๆ หรือความสงบก็ยังเป็นทุกขสัจเนี่ยผมว่าอันนี้น่าจะต้องขยายความกันหน่อยนะครับ มันท้าทายความรู้สึกมากๆเลย
ใช่เลยค่ะ จุดสำคัญคือ มุมมองนี้ชี้ว่า สภาวะอะไรก็ตามที่มันถูกปรุงแต่งขึ้นมา แม้จะรู้สึกดี เป็นสุข หรือสงบแค่ไหน มันก็ยังเป็นสิ่งไม่เที่ยงอยู่ดีนะคะ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ การที่เราไปยึดถือ หรือพยายามจะรักษาสภาวะนั้นๆไว้เนี่ย มันยิ่งตอกย้ำความเข้าใจผิดว่า มีตัวเราที่เป็นคนควบคุมจัดการประสบการณ์อยู่
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ซึ่งนั่นแหละค่ะคือรากของความทุกข์ตามแนวทางนี้ เหมือนในคลิปมีอุปมาเรื่องคันเบ็ดนะคะ
ครับครับ ที่ว่าสร้างคันเบ็ดรูปนามมาจะจับปลาเป้าหมาย
ใช่ค่ะ แต่ดันมัวแต่ไปวุ่นวายทะเลาะกันเรื่องคันเบ็ด ลืมเรื่องปลาไปเลย
เข้าใจเลยครับ เหมือนเราไปยุ่งกับเครื่องมือ ความคิดอารมณ์การปฏิบัติ จนลืมเป้าหมายจริง ๆ คือ การพ้นจากการยึดถือในเครื่องมือพวกนั้น
ถูกต้องค่ะ ประมาณนั้นเลย
แล้วถ้ามองแบบนี้ การปฏิบัติอย่างการดูกายดูเวทนาในสติปัฏฐาน 4 ที่เราคุ้นเคยกันแหละครับ ในคลิปเขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
อ๋อ ถ้าเรื่องทางปฏิบัตินะคะ คือเนื้อหาจะชี้ไปทางว่า การเน้นดูกายดูเวทนา โดยมุ่งหวังแค่ความสงบหรือสมถะอย่างเดียวเนี่ย อาจจะเหมือนการเล่นอยู่กับทุกข์อะค่ะ
เล่นอยู่กับทุกข์
เพราะถึงจะสงบมันก็ยังเป็นสภาวะปรุงแต่งที่ไม่เที่ยง แล้วก็ไม่ได้ไปแก้ที่ความเข้าใจผิดเรื่องตัวตนโดยตรง แต่เขาจะให้น้ำหนักไปที่การดูจิตมากกว่า คือเห็นความคิดปรุงแต่งที่มันผุดขึ้นมาเอง แล้วก็ดูธรรม
ดูจิตดูธรรม
ใช่ค่ะ ดูธรรม คือเห็นความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ตัวรู้เอง ก็ไม่ใช่ตัวตนหรืออนัตตา ซึ่งอันนี้เป็นส่วนของวิปัสสนาหรือปัญญา ที่จะนำไปสู่การคลายความยึดถือได้โดยตรงเลย
แต่ว่าสำหรับบางคนการแค่เห็นความคิดเฉยๆเนี่ย ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ทำจริงคงไม่ง่ายเท่าไหร่ ไม่ทราบว่าพอมีคำแนะนำเพิ่มเติมไหมครับ ว่าจะฝึกเห็นโดยไม่หลงตามความคิดไปได้ยังไง
อืม ใช่ค่ะ คือหัวใจสำคัญคือการเห็นว่า ความคิดมันก็คิดของมันเอง รู้มันก็รู้ของมันเอง โดยที่ไม่มีเราเข้าไปเป็นเจ้าของนะคะ ทางลัดง่าย ๆ เลยนะคะ คือการสังเกตปัจจุบัน
สังเกตปัจจุบัน
ใช่ค่ะ อย่างตอนเนี้ยที่เราได้ยินเสียงเนี่ย มันก็ได้ยินเองใช่ไหมคะ เราไม่ได้ต้องพยายามไม่ต้องฝึกอะไรเลย มันเป็นการรู้ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของมัน คำถามสำคัญคือ แล้วเราอยู่ตรงไหนในกระบวนการรู้นี้
เราอยู่ตรงไหน
การเห็นว่ามันไม่มีเราอยู่ตรงนั้นเลย นั่นแหละค่ะคือความเข้าใจที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทันที แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ในคลิปเน้นมากๆเลย อาจจะฟังดูไม่เกี่ยวกันโดยตรง แต่จริง ๆ เขาบอกว่ามันเชื่อมกันลึกซึ้งมาก
ครับ วิธีไหนครับ
คือการขอขมากรรมค่ะ
การขอขมากรรม
ใช่ค่ะ การกราบขอขมาต่อสิ่งต่างๆ หรือผู้ที่เราอาจจะเคยล่วงเกินไป ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม เขาบอกว่าเป็นเครื่องมือที่แบบว่าทรงพลังมากในการทลายกำแพงของอัตตาตัวตนนะคะ ความยึดมั่นถือมั่น มันช่วยให้จิตเราเบาลง โล่งขึ้น คลายจากความยึดติดในรูปนามได้ง่ายขึ้นมากๆ เหมือนการเตรียมพื้นใจให้พร้อม
โอ้ น่าสนใจครับ เป็นการเตรียมใจ
ใช่ค่ะ เตรียมพร้อมสู่การไม่เกิดการพ้นไปเลย
พอพูดถึงการคลายความยึดถือ การพ้นไปแล้วก็มีคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาอีกครับว่า แล้วอย่างพระอรหันต์เนี่ย ท่านยังคิดยังฝันอยู่ไหมครับ
คำถามนี้น่าสนใจค่ะ ตามเนื้อหาคือขันธ์ห้านะคะ รูป เวทนา สัญญา สังขารวิญญาณ มันก็ยังทำงานไปตามเหตุปัจจัยของมันนะคะ อาจจะยังมีความคิดความฝันเกิดขึ้นได้เป็นปกติแต่ว่าจิตที่พ้นแล้วของท่านนะคะ
อ้าวเหรอครับ
คือท่านไม่ได้เข้าไปยึดถือหรือให้ค่าสิ่งเหล่านั้นว่าเป็นของฉันอีกต่อไปแล้ว มันเป็นอิสระจากการปรุงแต่งไม่เกาะเกี่ยว ไม่ติดใจ รู้แล้วก็แล้วไป เหมือนน้ำกลิ้งบนใบบัวนะคะ ไม่เปียก ไม่ติด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือ ขันธ์ทำงานแต่จิตไม่ยึด
ใช่ค่ะ ไม่ได้อยู่กับอดีต หรือกังวลกับอนาคต อยู่กับปัจจุบันที่ไม่ปรุงแต่ง
ถ้าอย่างนั้นสรุปแก่นสำคัญที่เราได้คุยกันวันนี้ก็คือ การกลับมารู้จักความแตกต่างระหว่าง ธรรมชาติเดิมแท้ที่บริสุทธิ์ของเรา กับสภาวะปรุงแต่ง หรือรูปนามที่เรามักจะเผลอไปยึดว่าเป็นตัวเรา ซึ่งการยึดถือนั่นเองคือต้นตอของความทุกข์ทั้งหมดเลย
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ และหนทางสู่ความเข้าใจหรือการพ้นทุกข์ในมุมมองนี้ ก็เลยไม่ใช่การพยายามไปสร้างสภาวะดีๆ ที่สมบูรณ์แบบอะไร แต่เป็นการหันกลับมาเห็นตามความเป็นจริงว่า สภาวะปรุงแต่งทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าดีหรือร้าย สงบหรือไม่สงบ ล้วนไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราเลย
การเห็นนี่เองที่เป็นกุญแจ
ใช่ค่ะ การเห็นนี้อาจจะชัดเจนขึ้นจากการสังเกตปัจจุบันขณะง่าย ๆ หรือแม้แต่จากการน้อมใจขอขมากรรม เพื่อลดทิฏฐิมานะ ลดความยึดมั่นในตัวตนนั่นเองค่ะ
เป็นมุมมองที่ชวนให้กลับมาพิจารณาประสบการณ์ของตัวเองจริง ๆ นะครับ แล้วก็มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ เลย
ค่ะ
คือถ้าทุกสิ่งที่เราเคยรับรู้ เคยยึดถือว่าเป็นเรามาตลอดเนี่ย ทั้งความคิด ความรู้สึก หรือแม้แต่ร่างกายนี้ ล้วนเป็นแค่สภาวะปรุงแต่งที่เป็นทุกข์ทุกขสัจตามธรรมชาติของมันแล้ว
แล้วอะไรล่ะคือสิ่งที่หลงเหลืออยู่ หรือว่าธรรมชาติที่แท้จริงนั่นคืออะไรกันแน่ เมื่อเราหยุดวิ่งตามหรือหยุดยึดถือสิ่งปรุงแต่งเหล่านั้นแล้ว ก็น่าเก็บไปขบคิดต่อนะคะ ว่าจริง ๆ แล้วคืออะไร